สิ่งนั้นมันอยู่บนไหล่ของเธอตลอดเลยเหรอ อืมจะให้พวกเขาทำอะไรดีนะ จริงด้วย ทุกคนทำเค้กให้หน่อยนะไหม ง่ายมาก ฉันทำได้สบาย ฉันก็แค่ต้องการแป้ง นม จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปสองฟอง เนย และแน่นอนน้ำตาล จากนั้นก็คนให้เข้ากัน มันจะออกมาเป็นแป้งโดที่ดีเลยใช่ไหมล่ะเวนส์เดย์ เต็งปฏิบัติการเลย เอาแป้งมาให้ฉัน แล้วก็นม ไข่ด้วย แล้วก็อย่าลืมน้ำตาลล่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เพิ่มวัตถุดิบลับของฉันด้วย ใช่แล้วนี่ดีกว่าใครแน่นอน ทำดีมากเลยติง เออมือนั่นมันทำทุกอย่างให้เธอเลยอะ โอเคเบนมาเริ่มกันดีกว่า ฉันต้องใช้มัฟฟิน มาทำชั้นแรกกัน จากนั้นก็เคลือบมันด้วยวิปครีม แล้วก็ใส่มัฟฟินลงไปอีกเล็กอีกชั้น แล้วก็เพิ่มวิปครีมลงไปด้วยเยอะๆสวยงามดูสิ อืมอร่อยจัง เออแล้วมือนั่นกำลังปั้นอะไรอยู่น่ะ ติงไปไหนกันนะ ไม่ใครเห็นมันไหม เออช่างเถอะ มาทำเค้กกันดีกว่า แต่มันค่อนข้างแปลกเมื่อไม่มีติงอะ แล้วมีดอยู่ไหนนะมาเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกกันเถอะ อย่างน้อยติงก็เตรียมนี่ให้ฉัน เติมตรงนี้ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ด้วยเป็นไงสมองสุดสยอง แล้วเธอชอบไหมล่ะเบ็ตตี้ เออใช่สิชอบมากสยองสุดๆโอเคเค้กของฉันจะไม่เสร็จเอง ถึงเวลาทำชั้นสองแล้ว ฉันจะเคลือบเค้กด้วยครีมจากนั้นฉันจะเกลี่ยครีมให้เท่ากัน ดูเหมือนว่าเค้กยังขาดการตกแต่งอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้ก่อนอื่นฉันใช้ช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์ แบบนี้ เลย แล้วก็ใช้ไนโตรเจนเหลวทำให้มันแข็งตัวเร็วขึ้น จากนั้นก็เพิ่มช็อกโกแลตลงไปแน่นอนถั่ว แล้วมันจะกลายเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันใหญ่ แต่ใหญ่กว่าเยอะนะ จากนั้นก็โรยอันเล็กๆด้านบนด้วย โอ้ใช่ เค้กของฉันพร้อมแล้วล่ะ เห็นด้วยไหมเวนส์เดย์ เออฉันว่ามันหวานเกินไป แต่ฉันจะเพิ่มเลือดลงไปดีกว่า และก็ยังขาดตาไปได้ยังไง นี่สิดีขึ้นเยอะเลย เพจชอบสายรุ้งเพราะงั้นฉันจะเพิ่มมันลงไปให้เธอด้วยเป็นเค้กที่เยี่ยมเลยว้าวเวนส์เดย์ดูเหมือนว่า เค้กของเธอมันมีชีวิตน่ะ แน่นอนมันมีชีวิตมันคือสมองมันลองกันได้แล้ว ว้าวมันเป็นเค้กที่สุดอลังการและนี่มันคืออะไรอะสมองเหรอ ใช่ฉันมาเริ่มจากของเบนดีกว่า เออมันก็แค่วิปครีมกับคัพเค้ก ก็อร่อยดีแต่มันดูไม่เหมือนเค้กเท่าไหร่อะ เอาล่ะตอนนี้มาลองของเชฟกันดีกว่า ว้าวลูกกวาดยักษ์ มันอร่อยเหาะไปเลย อืม แล้วก็ตัวเค้กด้วยยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกเลย ว้าวเบ็ตตี้อร่อยมาก เออฉันว่าถึงเวลาลองของเวนส์เดย์แล้ว หวังว่ามันจะไม่ใช่เลือดจริงๆนะ เออเดี๋ยวก่อนมันคือสตรอเบอรี่ไซรัป แล้วก็เยลลี่ลูกตาด้วย สอดไส้น้ำหวานอีก อร่อยสุดๆ ตอนนี้ก็มาลองตัวเค้กกันดีกว่า โอ้อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ เวนส์เดย์เป็นผู้ชนะฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว โอ้ยินด้วยนะเวนส์เดย์ ฉันรักเค้กนี่สุดๆเลยเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะมันขยับเหรอนี่มันมือมนุษย์นี่ โอ้ไม่นะช่วยด้วยมันอยู่บนหัวของฉันแล้วเอาออกไปที อ๋อ เออแกอยู่นั่นเองติง งั้นมันคืออะไรล่ะ มันก็คือพาสต้า เออบะหมี่หรืออะไรแบบนั้นใช่ไหมใช่แล้วเด็กๆชอบกินแบบนี้มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฉันจะเปิดฝาออกมาจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไป จากนั้นก็ต้มน้ำ แค่นี้เอง แล้วนั่นมันอะไรน่ะ เออเออสยองสุดๆเธอใส่หนอนลงไปในจานน่ะเวนส์เดย์ฉันไม่คิดว่าเพจไม่ชอบมันเท่าไหร่นะให้ฉันโยนลงไปดีกว่าอี เออเธอนี่ขี้ขลาดจังเลยก็ได้ฉันจะทำพาสต้าให้เธอ ก็แค่ใส่ผงเยลลี่ ใส่น้ำ แล้วก็หยดสีแดงลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ที่ตัดหญ้าจะช่วยฉัน ฉันจะตัดหลอดที่เกินออก จากนั้นฉันจะเทน้ำลงไป แล้วก็มาที่โอริโอ ดูเหมือนไม่มีใครเห็น แต่ช่วยไม่ได้ก็ครีมมันอร่อยมากนี่ จากนั้นฉันจะทำดินจากโอริโอ บดๆลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในจาน ฉันจะใส่เยลลี่ไส้เดือนลงไปด้วย อืม ดูสิ มันมีเยอะเลย ดูเหมือนไส้เดือนเลย เยี่ยมเลย ใช่เลยเวนส์เดย์ในหนังของเธอก็ทำแบบนี้นี่ ส่วนฉันจะทำพาสต้าแบบโฮมเมด ตอนนี้เราก็มาต้มเส้นกันเถอะ แบบนี้เลย เออทำไมต้องยุ่งยากด้วย เธอก็แค่ทำน้ำร้อนที่กาต้มน้ำ จากนั้น ก็เทลงไป แล้วก็ปิดฝา ฉันบอกให้ปิดฝา นี่มันไม่ยอมปิดอะโอ้ใช่แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะละลายกาวที่ฝาด้วยเตารีด เรียนรู้ไว้นะ เบ็ตตี้ ฉันต้องเรียนรู้จริงๆเหรอ โอเค พาสต้าของฉันสุกแล้ว จากนั้นฉันจะเอาไปทอดให้กรอบ แบบนี้เลย ใช่เลย จากนั้นเราก็มาขูดชีสลงไป ชีสไม่เคยทำร้ายใคร แล้วก็ตกแต่งด้วยมะเขือเทศสักหน่อย เอาเยี่ยมไปเลย ประหลาดมาก และบะหมี่ของฉันก็ไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้น งั้นมาเปิดมันได้แล้ว เออ ให้ตายมันเปิดไม่ออกอะมันแน่นเกินไป เอาจริงสิ ก็แค่แปะหลอดไปด้วย ด้วยหมากฝรั่งยังไงล่ะ ฮะ แทนบะหมี่ของฉันพร้อมแล้ว เออทุกคนทำอะไรออกมาเนี่ย บางทีฉันเริ่มจากที่ปลอดภัยที่สุดแล้วกัน เออนี่มันแข็งเกินไปหรือเปล่า มันก็แค่เส้นพาสต้าแข็งๆแห้งๆอะ เออ เออ ไม่อร่อยอะ แล้วก็ไส้เดือนในดินนี่คืออะไร อ๋อมันดูไม่มีชีวิตใช่ไหม มาลองกัน เอาล่ะ มาดูกัน ไม่เสียหายนี่ เพจเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ นี่มันเยลลี่กับโอริโอนี่ โอ้ อร่อยจังเลย เอาล่ะ แล้วของเบนล่ะ ฉันว่าฉันไม่ต้องใช้ส้อมมั้ง ดูเหมือนว่าต้องใช้หลอดเจาะลงไปในฝา อืม อีแล้วมีหมากฝรั่งนี่ด้วย เอ้ยมาลองกันเถอะ อืม ซุปอร่อยจังเลย และบะหมี่กันด้วย อืม ดีจัง เบนเธอชนะ ฉันชอบมันมากๆเลยล่ะ จริงเหรอ ฉันชนะเหรอ โอ้เย่ฉันรู้อยู่แล้ว ฮะ เออ โทษที งานอะไรอีกตอนนี้ เรียบร้อยดูนะ ฉันอยากได้คุกกี้รสช็อกโกแลตชิพครั้งนี้ต้องทำให้มันเหมือนในรูปนะ ฮะง่ายมากไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นก็แค่เอามันมาจากกล่องไง ฉันว่าฉันให้ตัวเองสักชิ้นดีกว่า แล้วคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะ เอิมอร่อยจังเลย เอาล่ะครั้งนี้ฉันไม่ยอมแพ้แน่ๆฉันใช้แป้งและก็นม ไข่สองฟอง และก็ตีให้เข้ากัน เอาล่ะ จากนั้นฉันจะเอาแป้งโดมานวดให้เป็นแผ่น เรื่องนี้เล็กน้อยมากสำหรับฉัน ดีนะที่ฉันพกไม้นวดแป้งอันโปรดมาด้วย จากนั้นก็ตัดคุกกี้กันเลยได้ที่ตัดคุกกี้ มันลองหลายๆรูปทรงกัน แม่พิมพ์ไม่เคยทำพลาดแน่นอน ก็สวยงาม เออเออเวนส์เดย์เธอกำลังทำอะไรน่ะ เออก็แค่ลองใช้กิโยตินนะ มันสำคัญมากที่ต้องตัดให้เป็นขาดเป็นชิ้นๆตอนนี้เราจะทำแป้งพวกนี้ให้หน้าตาออกมาเหมือนนิ้วมือ แล้วก็ใช้อัลมอนด์เป็นเล็บ จากนั้นฉันจะเอามาวางไว้บนถาดอบ แล้วก็ทำน้ำหวานเคลือบด้วยน้ำตาล น้ำ และก็สีผสมอาหาร อืมคนให้เข้ากัน แล้วก็เอามันมาทาที่นิ้วกันเลย ถึงเวลาทำให้มันสุกแล้ว เชื่อมต่อกับกระแสไฟ เร่งไฟเลย แบบนี้ใช่เลย มันพร้อมแล้ว แล้วเธอชอบขนมของฉันไหมล่ะเบ็ตตี้ เออ ไม่ธรรมดาเลย คุกกี้ของฉันก็สุกแล้วเหมือนกัน แต่ต้องเคลือบมันด้วยช็อกโกแลต และฉันก็มีช็อกโกแลตหลายสีเลยสำหรับคุกกี้หลายทรง ที่เหลือก็แค่ต้องเอามันประกอบกันเป็นเบอร์เกอร์ พร้อมแล้วล่ะ ดูสิ อ๋อเยี่ยมไปเลย โอ้น่าสยองจัง ใช่ พวกเธอช้ามาก ฉันทำมันเสร็จตั้งนานแล้ว เออ ไม่นะ แล้วคุกกี้ของฉันหายไปไหน ฉันจะทำยังไงดี เออ โอ้เป็นไอเดีย ฉันจะปิ้งขนมปังแล้วก็ทาด้วย white chocolate ไง แล้วก็ทามันด้วยนูเทลล่า อืมกลิ่นหอมสุดๆโอ้ไม่นะ ขนมปังปิ้งของฉันมันไหม้ โอ้ไม่จริง แต่ไม่เป็นไร ฉันจะปิดมันด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ประกบกันทำให้มันออกมาเหมือนคุกกี้ แต่รูปทรงมันยังไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้มันก็เป็นทรงกลมแล้ว ใช่ไหม น่าขยะแขยงมาก เอาล่ะ ลองเลยเพจ ว้าว ทุกคนพยายามหนักมากเลย ยกเว้นเบน นี่มันคืออะไรอ่ะ มีคนกินก่อนฉันเหรอ โอ๊ยแถมยังไหม้ด้วยอีไม่ล่ะขอบคุณฉันไม่กินแน่ แล้วอะไรต่อล่ะ อืม น่าจะเป็นนิ้วแม่มดอันนี้แหละนะ มันดูดีมากเลย อืม แล้วมันยังอร่อยสุดๆ อร่อยมาก โอเค งั้นก็ ถึงตาเบอร์เกอร์นี้แล้วล่ะ มันเป็นขนมจริงๆเหรอ มันดูเหมือนของจริงเลย อืมต้นขนมปังอร่อยจัง ฉันจะลองกินพร้อมกันในคำเดียว โอ้ยกรอบจัง อืมแถมยังเคลือบด้วยช็อกโกแลตด้วย ฉันชอบมันสุดๆเบ็ตตี้เธอทำออกมาได้ดีมาก <laughs> จริงเหรอ ในที่สุด ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ แต่ก็ขอบคุณนะ นี่แหละ ที่หนูอยากได้ วุ้น วุ้นงั้นเหรอ ฉันทำได้ เพียงแค่ใส่เจลาติน น้ำตาล และแน่นอนน้ำด้วย แล้วก็มาผสมมันให้เข้ากัน วุ้นที่ดีควรมีหลายสี ทั้งสีและก็รสชาติด้วย และก็แม่พิมพ์ที่สวยงาม ฉันจะใส่ชั้นแรกลงไป ส่วนย่าจะเพิ่มยำสตรอเบอรี่โฮมเมดของย่าลงไปในวุ้นด้วย ผสมมันให้เข้ากันเลย และตอนนี้ก็เข้ากันแล้ว ตอนนี้ย่าอยากได้บางอย่างจากกระเป๋าของย่าละ ฟันปลอมงั้นเหรอ ไม่ ถักไหมพรมงั้นเหรอ นี่ก็ไม่เหมือนกัน นี่สิ และนี่คือแบบพิมพ์ของย่า ที่ที่ย่าจะเทวุ้นลงไป เอาไม่นะ ย่าจะจามฮัชชะแว่นตาย่า ย่ามองไม่เห็นอะไรเลย งั้นย่าจะเอาวุ้นไปใส่ตู้เย็นก่อนละกัน แล้วค่อยตามหามันที่หลัง ย่าอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันร้อนจัง และที่นี่ก็หนาวเกินไป เอ้ย ส่วนที่นี่ก็ชื้นมากเลย วุ้นกันเหรอ ใช่ เยลลี่ดีกว่า สวัสดีคุณหมีน้อย ฉันคือเพื่อนของแก ฉันขอโทษคุณหมี ตอนนี้ฉันจะวางมันลงบนจาน แล้วก็เรียงมันทีละตัว โอเค ไม่เป็นไร ทีละตัว ใส่ไปอีก อีกนิด แล้วก็อีกนิด ใช่ เยอะๆเลย อืม แต่มีบางอย่างหายไปอ๋อใช่แล้ว สตรอเบอรี่นี่แหละ ดีที่สุดเลย ดึง โอ้ เยี่ยมไปเลย และตอนนี้ก็ชั้นอื่นๆด้วย ที่เหลือก็แค่ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ และก็เยี่ยมเลย และตอนนี้ก็ครีมแสนอร่อย ฉันจะตกแต่งแต่ละชั้นให้สวยงาม และก็เพิ่มออกไป ใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้านบนด้วย เยี่ยมเลย เออ ฉันว่าคุณย่ากลับมาแล้วล่ะ คุณย่า เดี๋ยวนะฮะ นี่แว่นตาคุณย่า ดีขึ้นไหมฮะ เออ ขอบคุณนะเบน เธอนี่เป็นเด็กดีจริงๆเลย แล้วต้นไม้พวกนี้มาจากไหน เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ออกจากพิมพ์แล้วล่ะ มาดูกัน ว้าว เป็นไงล่ะ ว้าว มีวุ้นเยอะเลย จะเริ่มจากก้อนไหนดีนะ งั้นหนูจะเริ่มจากก้อนสี่เหลี่ยมนี้แหละ อ๋อ มันคือเยลลี่หมีสุดโปรดของหนู หนูอยากกินพร้อมกันเลย อะไรกัน นี่มันแตกแล้วทำไมไม่แข็งแรงแบบนี้นะ มาลองวุ้นของคุณย่าดีกว่า มันเหนียวมากเลย แม้แต่ส้อมก็แทงไม่เข้าด้วยซ้ำมั้ง โอ้ จิ้มไม่ได้เลย โอเค งั้นหนูจะลองจัดการด้วยมือละกัน อ๋อ มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ อ๋อแว่นตาคุณย่านี่ อ๋อไม่นะ เอาล่ะวุ้นเค้กถึงเวลาของแกแล้ว โอ้ดีจังเลย มาลองกันเถอะ อืม วุ้นแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ครีมด้วย เข้ากันสุดๆเลย มันอร่อยมากทีน่าคุณชนะ แล้วหนูก็อยากกินอีกด้วย ก็จะเป็นอย่างอื่นได้ไงล่ะ เอาล่ะ ครั้งนี้อยากกินไอศครีม ทุกคนทำได้ไหม โอ้ง่ายมากเลย นมจากขวดงั้นเหรอ ไม่ล่ะ ฉันต้องการนมที่สดใหม่อะ ไง เจ้าวัวขอบคุณสำหรับนมสดๆนะ ตอนนี้ฉันจะผสมนมนี่กับน้ำตาล ในเครื่องตีของฉัน จากนั้นจะเทลงในแม่พิมพ์ แล้วก็ใส่ไม้แท่งลงไปด้วย เอาแม่พิมพ์ใส่ไว้ในชาม และจากนั้นฉันต้องการบางอย่างจากกระเป๋าของฉัน ไนโตรเจนเหลวนี่แหละทำให้ไอติมแข็งตัวในพริบตา โอ้ทีน่าเธอกำลังทำให้ยุ่งยากอีกแล้วนะ ดูและเรียนรู้เอาไว้นะ เราจะผสมไอศครีมไว้และขนาดเดียวกัน เราจะมาทำวาฟเฟิลจากนม แป้ง แล้วก็น้ำตาลแล้วก็ไข่ ตีให้เข้ากัน พร้อมแล้วแล้วก็เทลงไปในที่ทำวาฟเฟิลรอสักครู่ และขณะที่วาฟเฟิลยังร้อนอยู่ เราก็เอามาใส่ในแม่พิมพ์แบบนี้ เป็นโคนที่สมบูรณ์แบบมาก เรียบร้อย และตอนนี้ย่าจะเอาไอศครีมไปแช่ไว้ในตู้เย็น ปล่อยให้มันแข็ง แล้วก็แค่รออีกนิดนึง นมงั้นเหรอ มันซับซ้อนเกินไปอ่ะ โอ้ใช่แล้ว ปิ๊งไอเดียฉันก็ใส่สไปรท์แล้วก็ใส่ไม้ลงไปด้วย จากนั้นก็เอาไปแช่ในช่อง freeze คุณย่าหลับอยู่เหรอฮะ อะไรนะ่ะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย่าหลับไปขอบใจที่ปลุกนะเบน ไอศครีมของย่าแข็งแล้วล่ะ ส่วนผมกำลังจะแช่ไอศครีมของผม ไอติมสุด perfect ของฉัน ย่าสิ perfect ส่วนของเธอน่ะธรรมดามาก เอาล่ะคุณย่าเลิกพูดได้แล้ว ของฉันก็แค่ต้องตกแต่งเล็กน้อย แล้วก็มาทำเป็นหน้าสัตว์เล็กๆน่ารักกัน เพจต้องชอบแน่ๆโอ้ย่ารู้ว่าเพจชอบอะไร ตอนนี้ย่าตักไอศครีมเป็นลูกกลมๆมาวางไว้ที่โคน ต้องแบบนี้แหละ และนี่คือไอศครีมสุดอร่อยที่แท้จริง หลานอยากลองบ้างไหมเบน โทษทีนะฮะย่าผมกำลังยุ่งนะ ไม่เข้าใจเลย โอ้ยฉันมีไอเดียแล้ว ฉันต้องตัดขวดได้เลื่อยไฟฟ้านี่ จากนั้นก็เอาส่วนเกินออกไปและไอศครีมของฉันก็พร้อมแล้ว เออ กินให้อร่อยนะเพจ ว้าว เยี่ยมไปเลยอ๋อแล้วนี่คืออะไรอะหนักจัง รสชาติก็ไม่แย่นะ โอ้ มันหล่นและแตกเลย Oops. อ๋อเพราะมันหนักเกินไปนะสิ จะกินอันไหนก่อนดีนะ เอาหมูละกัน อืม อร่อยสุดๆเลยและยังน่ารักอีกด้วย และของคุณย่าล่ะ ว้าว มันเหมือนในรูปวาดของหนูเลย อืม รสชาติดีกว่าที่คิดไว้สิกันเนี่ย ของคุณย่านี่แหละชนะ โอ้เย่ เป็นไงล่ะทิน่า ไม่เป็นไรนะเบน และตอนนี้หนูอยากได้มัชเมลโล่ มันน่ารักใช่ไหมล่ะ เอิมมันคืออะไร ย่าไม่ค่อยเข้าใจเลย ในหนังสือนะทำอาหารอาจจะมีบอกไว้ก็ได้นะ พายงั้นเหรอ ไข่ดาวเหรอ อืม ย่าว่าย่าต้องใช้ช็อกโกแลตล่ะ และแน่นอนมัชเมลโล่ด้วย ขั้นแรกย่าจะใส่ช็อกโกแลตลงไปเป็นชั้นแรก จากนั้นก็ตามด้วยมัชเมลโล่อีกชั้น เรียบร้อย และตอนนี้ย่าต้องการเตาอบ โอ้ไม่นะ เออ ขอบคุณนะเบน หลานช่วยย่าและจานของย่าด้วย เอาล่ะย่าใส่แม่พิมพ์ไว้ในเตา ระหว่างที่รอย่าจะทำอะไรดีนะ อืม ใช่แล้วใช่แล้ว ย่าดูละครเรื่องโปรดดีกว่า อ๋อตลกจังเลย สิ่งที่ฉันจะทำกับมัชเมลโล่งั้นเหรอ ฉันว่าฉันจะเอามาทำเป็นกระต่ายน้อยน่ารัก แล้วก็อย่าลืมวาดตาและปากด้วย เรียบร้อย ส่วนฉันจะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เริ่มจากผสมเจลาติน น้ำตาลแล้วก็น้ำ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ดูดขึ้นมาด้วย syringe จากนั้นก็บีบลงไปในหลอด จะเลือกสีอะไรดีนะ อ๋อใช่แล้วสีแดง ฉันจะหยดลงไปในมัชเมลโล่ที่เหลือและปั่นให้เข้ากัน พอได้สีที่ต้องการแล้ว และตอนนี้ฉันจะต้องใส่ syringe อีกครั้ง และนี่คือมัชเมลโล่เกลียวที่ฉันทำด้วยมือของตัวเอง ดูสิ สวยมากเลย และมันจะยิ่งดีขึ้นอีกถ้าเราเอามาต่อกันให้เป็นเชือกยาวๆ สมบูรณ์แบบ โอ้นั่นมันคืออะไรน่ะ เออทีน่ากำลังบีบมาร์ชเมลโล่เป็นขดๆเหรอ น่าสนใจมากเลย เจ๋งจังเลย ฉันว่าฉันต้องลองมันสักหน่อย โอ้ ไม่ทันแล้ว เป็นเกลียวที่สมบูรณ์แบบมาก และคุณย่าอยู่ไหนล่ะ โอ้ใช่แล้ว เธออยู่ไหนอะ โอ้เป็นตอนที่เศร้าจังเลยอะย่าทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว โอ้แต่มาร์ชเมลโล่ของย่าพร้อมแล้วสิ ถึงเวลาเอาไปให้เพจลองแล้วล่ะ อืม หอมจังเลย ว้าว กระต่ายน่ารักจังเลย พายก็น่ากิน และแก้วใหญ่ๆนี่ด้วย หนูจะเริ่มจากอันนี้ละกัน ใหญ่จังเลย อืม แถมยังอร่อยสุดๆเลย เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ถึงตาพายของคุณย่าแล้ว ว้าว ยืดดีจังเลย แล้วมันก็เข้ากันดีกับช็อกโกแลตด้วย อืม ย่าคะนี่มันอร่อยมากเลย อ๋อเยี่ยมจริงๆ เยี่ยม โอ้นี่น่ารักสุดๆเลย แล้วก็น่ากินด้วยเจ้ากระต่ายน้อย น่ารักมาก แล้วก็อร่อยมากเลย โอ้ดีจังเลย เบนเธอชนะเพราะความน่ารักเลยนะเนี่ย โอ้ใช่ ฉันชนะ ไม่มีใครต้านความน่ารักได้อยู่แล้ว